สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนผู้เล่นใหม่นะครับทำพวกวอลนะครับทำเป็นพวก CPU นะครับเพื่อ เอาไปขึ้นเป็นวอลสื่อสารนะครับก็ การที่เราจะทำ CPU เนี่ย เราจะต้องมีปูน 10 สายไฟ 10 แล้วก็เมนบอร์ด 2 แผงวงจร 2 นะครับ ปัญหาหลักๆที่จะหากันก็คือ ผมจะพามาหาพวกเมนบอร์ดกับแผงวงจรนะครับ ปูนสายไฟอ่ะหลายๆคนอาจจะผู้เล่นใหม่หลายๆคนอาจจะรู้อยู่แล้วครับว่าต้องหายังไงจากไหนนะครับก็เดี๋ยวเรามาหากัน ครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับ ผมจะมาที่ปั๊มนี้เลย มันไม่ได้มีแค่ปั๊มนี้ปั๊มเดียวนะครับ จุดจกนะ โอเคครับไปผมจะ standby รถรอเลยครับ ก็เราเห็นตู้น้ำตรงนี้ไหมครับ สีแดงๆเนี่ย เห็นไหมครับ มี E ให้กดเห็นไหม สีเขียวๆพวกเนี้ยเนี่ยตู้พวกเนี้ย กดได้หมดครับ โอเค ก็เรามาเริ่มงัดกันเลย ตู้น้ำพวกนี้ครับจะเป็นการหาพวกแผงวงจรกับเมนบอร์ดนะครับ ก็มันจะเป็นการสุ่มนะครับว่าจะได้แผงวงจรหรือเมนบอร์ดนะครับ ก็โดยประมาณก็ประมาณนี้มาดูกัน การกดไม่ต้องรีบ โอ้ยผมพลาดเห็นไหมถ้าเรารีบไปอ่ะมันจะแตกแบบนี้ พอ get ไหมครับ เราจกอ่ะเราไม่ต้องรีบเลยครับ กดเรื่อยๆ คือมันไม่มีการนับวิหรืออะไร พอ get ไหมครับ มันหาค่อนข้างง่ายมาก เพราะว่าประเทศเนี้ยคือการตีวอลอ่ะมันไม่มีมันแทบ มันเหมือนจะติดร้อยเลยครับ มันไม่มีโอกาสแตกเพราะว่า เขาเรียกว่าไงอ่ะคือถ้าเขาทำให้ตีติดร้อยถ้ามันมีโอกาสแตกอ่ะคือมันก็ เรียกอะไรพวกแผงวงจรกับแมนบอร์ดมันก็จะมีราคามากขึ้นอะไรประมาณนั้น คนก็จะแย่งกันจกแต่คราวนี้คือมันตีติดร้อยมันก็เลยแบบหาได้ง่าย พอ get ไหมครับ ก็ไปตู้สองกัน คือตู้นี้ผมพลาดไปแล้ว ผมจกเร็วเกินไปอ่ะ เรามาต่อตู้สองก็คือตู้นี้ นะครับ Q E Q ไม่ต้องรีบครับ ตาผมลายด้วยแหละไม่ใช่อะไรหรอก ค่อยๆดูนะ เพราะว่าบางครั้งมันจะสลับกัน บางทีมันจะซ้ำกันก็มีให้กดเรากดสองรอบไหนยังให้กดสองรอบเห็นไหม ต้องค่อยๆทำมัน นะ ประมาณนี้ ไม่ต้องรีบครับเรื่อยๆรอมัน เห็นไหมครับ ผมได้แค่แผงวงจร ซึ่งแมนบอร์ดจะหาค่อนข้าง มันจะออกค่อนข้างยากมาก ฉะนั้นถ้าอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปจุดต่อไป พอเก็ตไหม ผมก็จะมาจบต่อ ก็ทำเหมือนเดิมครับ ค่อยๆกดมัน เห็นไหมครับ ก็จบมันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย <coughs> ตาจะหลับแล้วเนี่ยผมทำคลิป ก่อนนอน <coughs> ก็มาดูครับเพราะว่าผมไม่ชัวร์นะว่ารอบนี้จะออกหรือเปล่า มันจะยากตรงแมนบอร์ด แผงวงจรมันหาไม่ยาก อันนี้ได้2อันเห็นไหมครับ มันจะเป็นการสุ่มเห็นไหม ก็ อันนี้คือตู้ที่3ผมใช่ไหมแต่ผมจะพาไปดูอีก2จุด ผมมีอยู่ประมาณ10จุด ผมเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป ผมจะบอกแค่อีก2จุดก็พอ ตรงนี้ก็อีกจุดหนึ่งนะครับผม ตรงนี้จุดหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้จุดหนึ่งเห็นไหมครับ ตู้เขียวๆเนี่ย แล้วก็ตรงนี้อีก คือผมไม่อยากอัดนานไงเดี๋ยวคลิปมันจะนานไปนะครับ แล้วก็ในนี้ครับ อีกจุดหนึ่ง ในตู้นั้นนะอีกจุดหนึ่ง ก็ผมก็บอกโดยประมาณนี้แล้วกันนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับ ก็ประมาณ 6-7 ตู้นี้ก็น่าจะเพียงพอในการทำวอลแล้วครับ ก็ขอบคุณมากครับ